ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาทำซุปไก่กันนะครับใส่ปีกบนไก่และก็ใส่ปีกเต็มนะครับผมนี่ครับน่าทานนะครับหอมและก็น้ำใสด้วยนะครับผมมีสูตรและเคล็ดลับการทำง่ายๆนะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่ผมจะแนะนำวิธีการทำนะครับเป็นเมนูเพื่อสุขภาพค้าขายดีสูตรทำง่ายอร่อยด้วยนะครับซุปไก่ปีกบนนะครับผมอ่าสำหรับต้อม ชาแนล ห้าสามนะครับแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับจะมีเมนูอร่อยๆให้ได้ชมนะครับประจำประจำนะครับผมอ่าวัตถุดิบก็จะมีปีกบนไก่นะครับแล้วก็ปีกเต็มนะครับผมอ่าครับล้างด้วยเกลือขยำด้วยเกลือสะอาดนะครับน้ำล้างน้ำหลายๆน้ำนะครับอ่าแล้วก็มาใส่ชามไว้นะครับพักไว้ก่อนนะครับอ่าแล้วก็จะมีมะเขือเทศนะครับอ่า มันฝรั่งนะครับผมอ่าแล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับ อ่าแล้วก็มีเห็ดหอมแห้งนะครับเห็ดหอมแห้งก็แช่แช่น้ำทิ้งไว้นะครับอ่าให้เขานิ่มนะครับแล้วก็ตัดขั้วออกนะครับแล้วก็มีแครอท ต้นหอมผักชีนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีส่วนของรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับผมแล้วก็น้ำตาลกรวดนะครับเพื่อนๆครับ เครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรส อ่าน้ำมันงา เหล้าจีนนะครับอ่าแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับพริกไทยป่นน้ำตาลทรายนิดนึงครับผมอ่า เราจะไม่ใส่เยอะนะครับสำหรับน้ำตาลทรายนะครับเพราะว่าผักเขาให้ความหวานนะครับผมอ่านะครับผม อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่านี่ครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าหั่นประมาณนี้เลยนะครับหอมหัวใหญ่นะครับไม่ต้องชิ้นเล็กนะครับ อ่าจะทำให้น่าทานนะครับ อ่ามันฝรั่งก็ปอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมปอกแล้วก็หั่นชิ้นประมาณนี้นะครับแครอทเอยนะครับ เห็ดหอมแล้วก็ผ่าครึ่งนะครับผ่าครึ่งนะครับ อ่าเตรียมพร้อมแล้วครับอ่าต้นหอมผักชีก็หั่นเป็นท่อนประมาณนี้นะครับ อ่าเตรียมวัตถุดิบให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับเตรียมความพร้อมสำหรับการทำนะครับผม ครับเป็นเมนูสำหรับ วันหยุดหรือวันว่างๆนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับอ่าใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับแล้วก็ใส่ กระเทียมนะครับพริกไทยรากผักชีนะครับแล้วก็น้ำตาลกรวดลงไปนะครับอ่าพอน้ำเดือดนะครับเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ใส่ไก่ใส่เห็ดหอมลงไปเลยนะครับผมอ่านะครับ ครับเครื่องปรุงก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวนะครับ ผงปรุงรสนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงนะครับผมอ่านะครับ อ่าใส่ให้หมดเลยนะครับไก่นะครับ การทำอาหารต้องใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆครับจะได้เมนูที่อร่อยนะครับนี่ครับพอน้ำเดือดจัดนะครับเราก็ช้อนฟองทิ้งนะครับช้อนฟองเขาทิ้งเลยนะครับ นี่คือเคล็ดลับการทำนะครับเดี๋ยวน้ำเขาจะใสนะครับผม อ่าช้อนฟองทิ้งนะครับอ่าเปิดไฟแรงก่อนนะครับช่วงนี้นะครับ อ่าจากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำปลาห้ามใส่นะครับสำหรับต้มจืดนะครับผมหรือต้มซุปนะครับอ่าจากนี้ก็ใส่ มันฝรั่งและก็แครอทลงไปเลยนะครับ อ่าน้ำก็เริ่มใสแล้วนะครับเพื่อนๆครับ อ่าใส่ให้หมดเลยนะครับเปิดไฟแรงอยู่นะครับช่วงนี้นะครับผม อ่าตอนนี้ยังไม่เดือดนะครับพอเพิ่งใส่มันลงไปนะครับยังไม่เดือดนะครับ ครับพอเขาเดือดแล้วก็ช้อนฟองทิ้งนะครับ อ่าจากนั้นก็ใส่ น้ำมันงาลงไปหน่อยนะครับเพิ่มความหอมนะครับ อ่ารอให้เขาเดือดนะครับผม ครับคนนิดนึงนะครับ อ่าเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราช้อนฟองทิ้งนะครับผมอ่านะครับ อ่าจากนี้ก็พอเดือดสักพักหนึ่งครับเราก็หรี่ไฟอ่อนนะครับหรี่ไฟอ่อนปุ๊บเราก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะครับ หอมหัวใหญ่และก็มะเขือเทศนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ อ่าหอมหัวใหญ่ก็จะเพิ่มความหวานนะครับอ่าธรรมชาตินะครับแล้วก็มีความหอมด้วยนะครับ อ่าเป็นผักที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับผม เห็ดหอมเมื่อเขานิ่มเขาเปื่อยนะครับก็จะอร่อยนะครับผม อ่านี่ครับปีกบนไก่นะครับอ่า ช้อนให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับปีกบนแล้วก็ปีกเต็มนะครับผม อ่าเคี่ยวเคี่ยวหรือตุ๋นด้วยไฟอ่อนไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าจากนั้นสุดท้ายก็ใส่เหล้าจีนลงไปนะครับ อ่าใส่ไปพอประมาณนะครับ อ่านะครับตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ชิมรสชาติไปด้วยนะครับช่วงนี้นะครับขาดขาดรสชาติอะไรก็เติมลงไปได้เลยนะครับผมสำหรับเมนูนี้ผมจะทานคู่กับ เอ่อเขาเรียกว่าซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอย พริกสวนใส่นะครับแล้วก็บีบมะนาวนิดนึงครับอร่อยนะครับผม อ่านี่ครับ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนนะครับผมนี่ครับเสร็จแล้วครับอันนี้ตักแบ่งปันให้เพื่อนบ้านสักหนึ่งชามนะครับผมอ่านะครับ อ่านะครับอ่านะครับอร่อยนะครับอร่อยนะครับทานร้อนๆนะครับโล่งคอนะครับ ครับโดยเฉพาะเอ่อบ้านใดนะครับมี ผู้สูงอายุก็ทำ ทานได้อร่อยเลยนะครับอ่าเพื่อสุขภาพเลยนะครับเด็กๆก็ชอบนะครับผม อ่า ลองถ้วยด้วยลองชามด้วยต้นหอมผักชีนะครับใส่พริกไทยป่นลงไปนะครับ อ่าแล้วก็ซีอิ๊วขาวหน่อยนะครับอ่าแล้วก็ตักซุปใส่ชามเลยนะครับเพื่อนๆครับ อ่าจะมีความหอมอร่อยนะครับ ทะลุจอเลยครับหอมทะลุจอเลยนะครับเพื่อนๆครับอ่าไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับรับรองครับจะติดใจนะครับเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับลองทำค้าขายก็ค้าขายดีนะครับอ่าแล้วก็เคียงข้างด้วย เอ่อซีอิ๊วขาวนะครับอ่าใส่ซอยพริกสวนใส่แล้วก็บีบมะนาวนี้นะครับทานควบคู่กับ ซุปไก่นี่ครับรับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับเพื่อนครับ อ่านี่ครับ มีความนุ่มนะครับแล้วก็มีความ หอมหวานนะครับอ่าหวานของผักด้วยนะครับผม อ่าน่าทานมากครับมาทานด้วยกันนะครับผม ครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจต้อม ชาแนล ห้าสามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ